สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอและอาจารย์ท๊อปในรายการ
สหวิทยาโหรา รายการของเราในรอบนี้ ก็มีท่านอาจารย์โอ มาดูแลในรายการเหมือนเดิมนะ ติดต่อนะครับดูดวงแบบเป็นส่วนตัวมีค่าครูได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์ โอสิริกรอภิรัตน์เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ครับ ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก ครับนะ สวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ก็มีผมและท่านอาจารย์โอมาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิม กดแชร์กดไลค์นะครับนะเป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยครับ ทีมงานเรามีทั้งหมด เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คน แต่ตอนนี้พวกเราสองคนมาทำงานก่อนนะครับนะ อ่ะ นะเดี๋ยวเราจะมาดูดวงกันนะคนละหนึ่งคำถามเพียงเท่านั้น ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันคนละหนึ่งสิทธิ์ แต่เวลากดแชร์ออกไปต้องกดออกไป เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์ นะ นะแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วตามด้วยชีเรน นะ และตามด้วยคำถามโดยมีท่านอาจารย์โอ ผู้เป็นประธานสูงสุดนะ มาเหมือนเดิมครับ
อืม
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 นะเข้ามากันได้นะครับนะพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน นะ และตามด้วยคำถามครับนะ ในรายการของเราเหมือนเดิมนะ
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ว อืม
กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูแล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
แชร์แล้ว อ่ะมีเข้ามาแล้วสองคนนะ
คุณจี๊ดความรักโสด
ก็ถ้าเจอก็เจอนักเดินทางจากต่างแดน
อาจจะได้เจอผู้ชายที่ มีการเดินทางตลอดเวลาแบบเดินทางเรื่องงานอาจจะไปต่างประเทศหรือต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ตลอดเวลา
อืม แต่ผมคิดว่าตอนนี้น่าจะเป็นต่างจังหวัดมากกว่านะ
เออเป็นไปได้
เออถ้าต่างประเทศคงจะยากอยู่
บีความรักมีแฟนแล้วค่ะ
อืม ดีนะ คุณเหมือนกับว่าคุณมีเงินอะช่วงเนี้ย
แฟนเกรงใจ
อืม
นะ อะไรอย่างนี้นะคะ แฟนอาจจะแบบ เกี่ยวข้องกับเรื่องเงินด้วยนะคะ การเงินก็ดีด้วยนะคะ ในเรื่องของการคบกันหรืออะไรอย่างนี้ มีแฟน
อืม
แชร์แล้วค่ะ ณทีค่ะ ถ้าพรุ่งนี้ขอตังค์พี่สาวจะได้ไหมคะอาจารย์
ไม่ได้อะเขาเหมือนไม่
อืม เขาก็
เขาเหมือนยืดยืดยืดไม่ตึงอะนะเขาเหมือนตึงๆนะตึงๆเหมือนกับว่าด้านการเงินเขายังไม่ค่อยดี
อืม มันตึงมือ
เงินตึงมืออยู่
แชร์แล้วจี๊ดความรักโสด จี๊ดไปถามไปยังเนี่ย จี๊ดถามไปแล้วนะคะ
ทำไปแล้วดูไปแล้วครับ
แชร์แล้วค่ะใครคนคุยชื่อโจ้เขายังอยากจะคุยกับเราต่อไหมคะ
อืม ก็ยังคุยต่อครับนะ
อยากคุย เดี๋ยวซันเลยนะคะ
อืม
ดีค่ะ คุณเมย์ความรักโสดค่ะ คุณโดเอพริลขอบคุณนะคะ
ตัวคุณต้องเป็นผู้นำคนคือว่าถ้าใครเข้ามา
ความรักโสด
สนใจอะไรคุณเนี่ย คุณจะต้องเป็นคนเปิดช่องเองโดยธรรมชาติเลยแหละ
ความรักโสดหมายถึง เอ่อ สเตนหมายถึงผู้หญิงที่เก่ง
เก่ง
ผู้ชายทำงานอะไรได้ ผู้หญิงก็ทำได้เช่นกัน เหมือน เหมือนเหมือนคุณน่ะ
อืม
ถ้าเกิดคุณจะมีแฟนนะ คุณต้อง เหมือนกับว่าได้แฟนที่ตามใจคุณน่ะ
อืมอืม
นะคะ คนแบบไม่เก่ง แบบ
อืม
แบบ ไม่มีอะไรโดดเด่นนะ คุณจะไม่สนใจ คุณต้องเป็นแฟนกับคนที่เก่งกว่าคุณแต่ตามใจคุณนะคะ
อืม อืม
ยอมซีโรราบนะ อืม ใช่แล้วเทรนความรักมีแฟนแล้ว
อืม
เทรนความรักมีแฟนแล้ว
ดีอยู่แล้วครับ
ดีค่ะ เป็น เป็นแฟนกันเฉยๆเหรอ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเกี่ยวข้องกับครอบครัวด้วยนะคะ อาจจะอยู่ในสายตาครอบครัวหรือเปล่า อยู่ในสายตาผู้ใหญ่หรือเปล่า หรือว่ามีโอกาสที่จะได้อยู่เป็นครอบครัวเดียวกันก็ได้นะคะ
เมตตามหานิยม
หรือถ้าจะออกเรือนไปเป็นก็เป็นครอบครัวใหญ่นะ อันนี้ก็เป็นไปนั้น
โดยมีท่านอาจารย์เออ
อ่ะ เจนความรักโสดก็จะมีความรักเข้ามาบ้างไหมคะ เมื่อไหร่คะ ดูสามวันนะคะ
มันก็มีมาติดต่อเราเรื่อยๆ
มีมีมี
แต่มันอยู่ที่เราพอใจใครนั่นแหละ
มีความรักเข้ามานะคะ
อืม มีมาเรื่อยๆครับ แต่ว่ามันเหมือนกับ
เป็น เป็น เป็นแบบรักแรกพบอะ แบบว่าเจอกันรู้สึกว่ารู้จักกันมาก่อนหรือเปล่า สนิทสนมกันรวดเร็วเหมือนแบบทำบุญข้ามชาติมาร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
นะ มีท่านอาจารย์โอนะครับนะ
อืม
ทำบุญ
สามวันนี้นะคะ จะได้เจอนะ คนที่ลักษณะแบบเราเจอเขาเรารู้สึกดี รู้สึกถูกชะตา
อืม มีเมตตามหานิยม
ใครสนใจเรียนไพ่ยิปซีติดต่อสอบถามได้นะคะ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวติดต่อสอบถามได้นะคะ มีไพ่ยิปซี เรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพการเดินทางการศึกษา ซึ่งจะดูข้างหน้านี้นะคะ ดูแค่ไพ่ยิปซีเท่านั้น แล้วก็ดูส่วนตัวด้วย แต่ว่าถ้าดูสัมผัสจิตสิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ย หรือว่าตัวองค์ตัวเทพเนี่ย ก็ดูได้แต่ว่ารบกวนมาดูส่วนตัวมีค่าครูนะคะ จะไม่ดูข้างหน้านี้นะคะ
ติดต่อดูดวงกันได้ครับที่ Facebook ครับ โอ้ สิริกรอภิรัตน์ โอ้ สิริกรอภิรัตน์ครับ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง
เก้าสองหกหนึ่ง
หนึ่งไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้า และผมครับ Facebook ครับ อาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยม
อืม
เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่งหก อ่ะ มาครับนะ
อ่าวันนี้ได้ดูทันนะคะ สวัสดีค่ะอาจารย์ทั้งสองคุณนกเฮงรวยปังรวยหมื่นล้านนะคะ
อืม นะ
ถามมาได้นะคะ คุณนกครูนกแชร์แล้วด้วยขอบคุณนะคะ
ดูที่คำว่าสด
วันนี้ลองลิปสติกอันใหม่มันไม่ค่อยเห็นสีเลยนะ
นะ
ใช่ไหม
ไม่ อืม
ลิปสติกใหม่นะคะ
โดยมีท่านอาจารย์เอิร์ล
มีกระจกในตัวอะไรด้วย
มาดูแลรายการอยู่เหมือนเดิม
อยากเอามาโชว์เหมือนกันแต่เขาเดี๋ยวเดี๋ยวใครจะหาว่าเราเห่อขี้เห่อ
อืม อืม
ถึงขนาดต้องลิปสติกมาโชว์เลยทีเดียวแต่ว่าไปแล้วก็เอาออกมาดูโชว์ได้ไหม
ตามสบายอาจารย์เออ
เนี่ย
กดแชร์ออกไปครับ
เนี่ยค่ะ ซื้อมาใหม่ยี่ห้อมิลเล่นะมิลเล่เนี่ยเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วมีกระจกนี่กระจกเด้งออกมานะคะ
อ่า
นี่เวลาทาลิปสติกนะเนี่ยค่ะ
อืม
มีกระจกนะ เสียบเข้าไปแบบนี้นะคะ เวลาเราใช้ก็เปิดออกมาแล้วก็เด้งออกมาแบบนี้นะคะ
อ่า คุณนกถามอะไร
นี่
โสดเหรอ
เดี๋ยวก่อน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 เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อน
อืม
กำลังเห่อะค่ะลิปสติกใหม่นะคะไม่ได้ส่องหรอกนะส่องไม่ได้ค่ะเล็กไปหน้าใหญ่อ่ะอ่ะไหนแชร์แล้วนกเนื้อคู่จะมีไหมคะโสด
มีการติดต่อมาครับ มันอยู่ที่คุณเลือกอะแหละ
มีมาจากการติดต่อสื่อสารนะคะ
อืม
สามวันนี้ก็คือเจอในลักษณะเข้ามาแชท
มาในแบบออนไลน์
ออนไลน์อาจจะ Facebook อ่า ไอ จี หรือว่า ไลน์ หรือว่าอะไรอย่างนี้
อืม นะ
ทวิตเตอร์ อะไรว่าไปถ้าเรามีนะ ถ้าเรามีช่องทางการติดต่ออะไรเงี้ยเขาจะมาลักษณะนั้น
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ที่ Facebook โอ้ สิริกรอภิรัตน์ โอ้ สิริกรอภิรัตน์ เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง เก้า เก้า สอง สอง หก สี่ ห้า ศูนย์ เก้า สอง ห้า เก้า สอง เก้า สอง หก หนึ่ง ไอ ดี ไลน์ โอสิริหนึ่งห้ และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตามหานิยม เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า สอง หก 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 ห้า แปด ไอ ดี ไลน์ เอ เจ ที โอ พี หนึ่ง หก ครับนะสวัสดีนะครับทุกท่านสำหรับในรายการของเราในรอบนี้ ซึ่งมีมีเวลาเหลืออีกไม่เท่าไหร่แล้วนะครับนะอีกประมาณสองนาที
แชร์แล้วกั้งการงานค่ะ กั้งการงาน
มันหยุดนิ่งไปหมดนะครับมันเหมือน
เหมือนกับว่าเป็นการลาป่วยลากิจอะไรว่าไป
อืมมันหยุดนิ่งไปหมดเลยงานมันเหมือน
จะต้องมีการพักไว้หรือการลา
มันไม่มีการมันไม่มีความคืบหน้าสักอย่าง
อืม
นะถ้าพูดตรงๆนะ
หยุดหยุดชั่วคราว พักชั่วคราวหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อืม นะมาครับ
อาคุณนกขอบคุณนะคะ
กดแชร์ออกไป คนละ เก้าพันเก้าร้อย เก้าสิบเก้า แชร์ นะ เออเข้ามากันครับกดแชร์ออกไปครับคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เท่านั้น นะ อ่ะเวลาก็จะหมดละเหลืออีกมา
ค่ะ
หมดลงแล้วนะครับเวลา โดยมีท่านอาจารย์โอ มาเป็นประธานเหมือนเดิม
เพจต่อไปที่ไหนคะ
อาจารย์โอก็บอกเขาไปเลย
ชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะคะ เพจ